สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับพรานนัดอีกตามเคยนะครับผม วันนี้ก็มาตีผึ้งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันที่3พฤษภาคมนะครับผม ก็อยู่ต้นกระพงนะครับผม หลังผึ้งก็อยู่ข้างบนนะครับผม หลังก็อยู่หัวน้ำคู่นะครับผม ยังไงก็ไปลุ้นกับพรานนัดด้วยกันนะครับผม พรานนัดก็ขึ้นได้ครึ่งต้นแล้วนะครับ ขอเตรียมของก่อนนะครับผม กว่าจะได้แต่ละลังไม่ง่ายเลยนะครับผม ตอกถอยขึ้นนะครับ ถอยประมาณ20ลูกได้ครับผม พานักใกล้ถึงงามแล้วนะครับผม ตอนนี้พานักก็ถึงรังผึ้งแล้วนะครับผม ผึ้งก็น่าจะเต็มพอดีนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมข้างบนกับพานนัดนะครับผม
สวัสดีวันต้นครับผม
ถึงแล้วครับ
โอ้ ติดตามงามครับ เกสรบ่มีเลยนะครับ เห็นไว้ประมาณ14มื้อ13มื้อ14มื้อ ตัวอ่อนขอด้วยครับ นี่ครับอีกด้านหนึ่ง ครับไอ้
โตมันสิหนีบ่
ฮะ
โตมันอยู่บ่
อยู่อยู่
อยู่เอาไว้เด้อ
เดี๋ยวจัดไข่ออกหน่อยนึง
เอออยู่เอาไว้
โอ้ยครบดับอีกแล้ว เกสรบ่มีเลยครับผม เดี๋ยวผมจะขอไข่ไข่ห้างไปกินนะครับ ปล่อยไว้ตัดรอบสองครับ ขอตัดนะครับ ห้างก็สิไว้ตัดรอบสอง ตรงไหมครับ 20 คูณ 30 หวานปิดตางามๆครับผม หอมเว้ย ตั้มจับไว้ตั้ม จับดึงเสียกตึงๆเด้อ
โอ้ยบอล เจ็ดร้อย 400พอดีว่ะ เนื้อ ลองแกะลองดิ
ขอใช้ห้างนิดนึงครับผม ผมเอากระขาดครับ
เออนั่นไปพิมพ์
เบิ่งมีดได้ปะเนี่ย เรียบร้อยครับ โอเคนี่ครับผม ตัดรอบสอง เอาลงครับ
อันนี้พรานนัดก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผม รังเราจะไม่เอานะครับผม ตัดออกแค่นิดเดียวนะครับผม เพราะว่ากลัวรังขาดนะครับ พรานนัดตอนนี้ก็กำลังถอดลูกทอยลงมานะครับ ตอนนี้พรานนัดก็ลงมาถึงแล้วนะครับผม ร้อนนะครับผม นี่นะครับผม
หวาน
หวานก็สวยนะครับผมปิดตาด้วยนะครับผม
ข้างนี้มันนี่สีลายข้างนี้
ตัวอันก็ ขอนะครับผม
ประมาณเกือบ5 โล
ตอนนั้นบอกประมาณ5 โลนะครับผม หัวน้ำสีสวยมากนะครับผม แล้วก็ไปหาต่อเองนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพรานนัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม ขอบคุณครับ